กล้องนี้นะหนึ่งสองสามไม่เห็นพี่แขก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กดทำไมหลายรูปวะเดี๋ยวทำรูปเยอะ
ได้ยินเปล่า
ฮะ
ไม่มีเปอร์เซ็นต์เหรอ
ไม่ขอเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่ง
ห้าสามโลเรียกรถอะ
ไม่ขอ
อยากจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์หายไปตั้ง
หมอบอกว่าถูกมาก็ซื้อของให้ไบร์ทหมดแล้ว
พี่ก็จองไว้นะห้าสามอ่ะ
จะเดินอ่ะ
เราต้องหลบเองนั่น
พี่เดินไปแล้วพี่จะไปบังใครหรือเปล่า
ไม่เห็นมีเลยอ๋อ
อ๋อต้องหลบพี่ไก่เองอะ
ไม่เอาละ ศูนย์ไม่ดี ให้เด็กๆนั่ง
เซ็นแล้วหมอต้องไปเอาของแล้ว มันต้องได้อยู่แล้วไปไม่ต้องกลัวหรอก
มันได้ก่อน
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นี่
ไปพวกพี่ไม่ถูกเพราะคนแต่มองหน้าพี่แทนนะดิ
ไม่ได้มอง
พี่พี่จ้องอยู่นะเฮ้ยห้าสามว่ะ ห้าสามมารถไบค์พี่ไม่ได้มองหน้าไบค์พี่มอง
หวยมันจะจ้องเลขนี่เหรอ
ทุกเลขอะที่โผล่มาเพราะพี่ไม่ใช่คนแทงหวยพี่ก็เลยมัวแต่มองหน้าพี่แทนไง พี่แทน เมื่อกี้ว่าจะไปหาซื้อไม้เกาหลังซะหน่อย เออเกาแล้วจะได้รักเกาแล้วหลง